สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ กับรายการแรกของเราช่วงบ่ายค่ะ เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตคุณผู้ชายค่ะแม่แม่ สก๊อตผู้ชาย ตาเล็กตาใหญ่ นะคะโทนเรียบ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 เนี่ยก็ยังคงก๊อตอยู่นะแม่ เอาง่ายๆ ตัวนี้จะเน้นเป็นสก๊อตนะคะ สก๊อตทุกตัว เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดเลยค่ะ นางขาเปิดเลยนะคะ เปิดเลย ตัดเลยค่ะ คุณลูกค้าสวัสดีคุณลูกค้าสองที่นั่งใครเข้ามาคนแรกขอให้รวยขอให้รวยขอให้สวยนะคะ คุณพี่อะไรนะอุ้ยคุณพี่รักกันตลอดไปขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยที่เข้ามาคนแรกเลยนะคะทักทายเข้ามาได้จากคุณพี่ขาเข้ามาแว็บเดียว ก็ขอให้รวยขอให้รวยเข้ามาสองชั่วโมงก็ขอให้รวยขอให้รวยเข้ามาทุกวันก็ขอให้รวยขอให้รวย เอาง่ายๆใครเข้ามาก็ขอให้รวยให้รวย อ่ะก๊อตค่ะคุณพี่ มัดมาไหมจ๊ะ มัดมาแต่อันนี้ไม่ได้มัดเชือกฟางนะ มัดแบบว่า เป็นเหมือนสิบตัวยี่สิบตัวมัดตุ้มตุ้มมาให้ให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะเป็นสกอตนะตาเล็กตาใหญ่มาเลยจ้ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ขายเชิ้ตสกอตอยู่แล้ว อย่าพลาดกับรหัสนี้จ้าคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นงานไอทีนะแม่นะตัวนี้ข้อดีของไอทีคือได้งานรวมได้งานรวมในหนึ่งกระสอบได้ไซส์รวมได้ไซส์ทั้งงานอเมริกาแล้วก็ได้ทั้งไซส์งานญี่ปุ่นนะแล้วก็ราคากระสอบนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าค่ะได้ก๊อตทุกตัวค่ะแม่โอ้โหเลิศมากตาเล็กตาใหญ่นะคะสารพัดตามาเลยนะแม่นะอ่ะขามาแขนสั้นขาแขนยาวประปนกันไปแล้วเนื้อผ้าเท่าที่เจอจะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนใส่ง่ายใส่สบายค่ะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยจ้าอ่าตาใหญ่ๆแบบนี้ก็มาค่ะคุณลูกค้าค่ะต้นทุนต่อชิ้นนะประมาณการห้าสิบแปดบาทนะคะ ไปต่อเลยจ้าแขนสั้นค่ะ แขนสั้นนะคะแล้วก็เป็นกระดุมส่วนมากจะเป็นกระดุมหน้านะคะกระดุมหน้าประมาณเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นกระดุมด้านหน้านะคะ อ่ะรัวๆกันเลยแม่เนื้อผ้าคัตตอนผ้าฝ้ายบ้านเราค่ะมีตั้งแต่คัตตอนหนาหนานี่หมายถึงประมาณนี้หนาคือหนาของเขานะคุณลูกค้าค่ะเชิ้ตสก๊อตนะผ้าฝ้ายนะแล้วก็จะมีเป็นบางๆนะค้าๆกันมาค่ะอุ้ยสวยเลยเอาขึ้นมาแท้ค่ะ อ่ามอสซิโมค่ะตัวนี้เป็นของมอสซิโมค่ะคุณลูกค้าค่ะอุ้ยหลากหลายสีเลยตัวนี้หลากหลายสีเลยอ่ะชอบก็ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ เจ้าตามกระสอบนี้ก็ได้เจ้าไปลุ้นเองก็ได้ค่ะเรามีพร้อมจัดส่งแต่ว่ามีไม่เยอะนะสำหรับรหัสนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะลายแบบก๊อตค่ะก๊อตน้ำเงินตัดขาวอุ้ยตัวนี้สวยมาก แก๊ปค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยเลย และเป็นกระดุมหน้าขออนุญาตดูกระดุมนิดนึงโอ้โห กระดุมอยู่ครบนะแม่ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของแก๊ปค่ะสวยเลยอ่าสวยๆกันเลยนะ ไปต่อที่ Quicksilver จากตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Quicksilver ค่ะแม่ Quicksilver ค่ะตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ L ก็ได้ เอ็กซ์ แอล ก็ได้นะคะโทนสีออกจะเรียบๆแต่ก็ก๊อตเหมือนเดิมค่ะแม่ลวดลายสกอตตาเล็กตาใหญ่สีสดสีไม่สดค่ะคุณลูกค้าขาประปนกันไปแม่ไอซอดค่ะตัวนี้คอสะอาดมาก คอสะอาดมาก ดูค่ะลดเลยค่ะคุณลูกค้าโอ้โหผ้าไหมสะอาดมากแล้วเนื้อผ้าเป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน ตัวนี้นะขายได้เลยคุณลูกค้าแอลแอลเห็นพ่อค้าแม่ค้าส่วนมากที่เขาไปขายต่างจังหวัดนะตัวละสองร้อย ตัวละสองร้อยแบบนี้เลย รีดขึ้นมาผ้าจะใหม่จะเงาแต่อยู่ในนี้ต้นทุนห้าสิบแปดบาทคุณลูกค้าค่ะต้นทุนประมาณการห้าสิบแปดบาทสวัสดีคุณลูกค้าห้าที่นั่งค่ะแม่แม่ค่ะ ขายได้ทั้งปีไม่ต้องไปตามเทรนว่าคุณผู้ชาย จะไปใส่แบบไหนจะใส่ก๊อตไม่ก๊อตตัวนี้คือก๊อตก็ไม่ได้ตาเข้มมาก แบบนี้ก็เป็นก๊อตก็จริงค่ะแม่แต่ก๊อตแบบเรียบๆก๊อตแบบผู้ดีก๊อตแบบสวยงามนะคุณลูกค้าค่ะแบบนี้ก็มีตัวนี้ก็ก๊อตค่ะแม่ก๊อตแบบเรียบๆก๊อตแบบสวยๆตัวนี้ก็ถือว่าก๊อตนะแม่นะก๊อตแบบเรียบๆเดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าก๊อตแบบสดๆเข้มๆก๊อตเข้มก๊อตสดก๊อตแบบเด็ดๆนะคุณลูกค้าค่ะขอเด็ดๆเลยค่ะ อ่า ขอแบบเนี้ยค่ะ เข้มแบบนี้ก็ได้หล่อๆผู้ดีผู้ดี เรียบๆผู้ดีผู้ดีเหมือนกันคุณลูกค้าค่ะอันนี้เข้มๆอันนี้เรียบๆก๊อตเหมือนกันนะแม่นะโทนสีนะเห็นเขาขายอยู่สองร้อย สองร้อยห้าสิบเอาไปรีดเอาไปซักดีๆคุณลูกค้าขาไปทำความสะอาดนิดนึงนะสามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เลยค่ะแม่อุ้ยแล้วไซส์นะตัวนี้คะด้วย งานเมกาของเขาค่ะคุณลูกค้าค่ะจะค้าไซส์ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะคะคุณลูกค้าค่ะโอ้โห ไปต่อที่แบรนด์กันรัวๆแล้วมีป้ายห้อยมาด้วยจ้ะตัวนี้ค่ะ นะสวยเลยแขนสั้นค่ะสีส้มสวยๆอ่าลีอะไรนะอ่า Lee Cooper ค่ะตัวนี้ค่ะไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะแม่ไซส์ L นะคะเป็นลีค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของลีค่ะ ลีนะคะโอ้โหสวยเลยโอ้โหยับอยู่ยับอยู่ยับอยู่ค่ะตอนนี้ยังยับอยู่ถ้าปล่อยเขาคลายตัวนิดนึงนะจะใหม่จะเงาขึ้นมา The North Face ค่ะ วิแบรนด์หลากหลายเนาะ แบรนด์หลากหลายเลยนะตัวนี้เป็นของ The North Face ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยเลยอ่ะตัวนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นก๊อตอยู่นะ อ่ายังเป็นคอนเซปต์นะเป็นสกอตนะคะแขนยาวแขนสั้นนะคะสนใจ F ด่วนๆค่ะคุณลูกค้าค่ะได้ตามรีวิวนี้เลยแม่โอ้โห สวยๆเลิศๆกันเลยเดี๋ยวรีวิวนี้เดี๋ยวขออนุญาตยาวๆนิดนึงนะแม่นะยาวๆนิดนึงไปต่อที่สีชมพูอุ้ยตัวนี้ผู้ดีมาก สวยมากเป็นแบบว่าก๊อตเล็กๆค่ะแม่แล้วตัดด้วยกระดุมนะสีฟ้าสวยๆแบบนี้นะคะได้หมดเลยอ่ะสนใจต้องรีบ ซี เอฟ แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะจะรับกระสอบนี้ก็ได้กระสอบใหม่ก็ดีนะคะกับเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตคุณผู้ชายค่ะคุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะแม่นะใส่เป็นแบบว่าใส่คลุมก็ได้นะกันแดดกันลมกันหนาวได้หมดเลยผู้ใหญ่ชอบวัยรุ่นใส่ดีแต่ว่าถ้าไม่ได้ขายสก๊อตเรามีเป็นคะลายนะไม่ได้ขายคะลายเรามีเป็นไซส์ใหญ่ไม่ได้ขายไซส์ใหญ่เรามีเป็นเชิ้ตเดนิมไม่ได้ขายเชิ้ตเดนิมค่ะคุณลูกค้าค่ะเรามีเป็นยืดอุ้ยหลากหลายคุณลูกค้าค่ะเยอะมากหลากหลายรายการนะถ้าใครพูดคุยสอบถามเข้ามาได้โอ้โหก๊อตจริงก๊อตจัง ก๊อตมาก เดี๋ยวด้านหลังอันนี้พี่พี่ขอเซตนี้ก่อนกันเลยนะคะแบบอ่าเซตนี้พี่ขอก่อน สวยๆก็เลยดูค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยมากแม่อ่าสวยเลยนะคะอ่ะแขนยาวแบบนี้ค่ะ สวยๆสีส้มคุณลูกค้าขาแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ารีดขึ้นมาน่ะผ้าจะยิ่งใหม่กว่านี้นะคุณลูกค้าขาขอสีสดๆแบบนี้นิดนึงแขนยาว ถ้าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะบางตัวก็จะใส่ได้พอดีเท่ากับแบบว่าหุ่นชายไทยแล้วทั่วๆไปนะคะคุณลูกค้าหรือว่าถ้าเป็นบางตัวนะคะอาจจะเป็นแบบว่าไซส์ S นิดนึงอาจจะเป็นแขนเตอร์นะขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านนะคะคุณลูกค้าขาไปต่อกับแบรนด์ของเราแบรนด์คุ้นหูคุ้นตานะคะคุณลูกค้าขาไปต่อค่ะแขนสั้นค่ะอ่าไปต่อเด้อแม่เด้อวิแบรนด์รัวมาก โปโล ไอซอน The North Face โอนาวี Michael Kors Gap Banana Quiksilver Lee Cooper นะคะลูกค้าขา Legacy โอไม่ใช่ Uniqlo นะคุณลูกค้าขาแบรนด์เราเยอะมากแล้วส่วนมากมันไม่เชิงเป็นแบรนด์กีฬาเนาะคือเป็นแบรนด์แบบรวมๆอะแบรนด์ดีแบรนด์ดังอะแม่รวมอยู่ในนี้หมดเลยอะบานาน่าค่ะคุณลูกค้าค่ะอุ้ยบานาน่าตัวนี้คือผ้าดีมาก เลิศมากค่ะบานาน่าตัวนี้กระดุมอยู่ครบค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้กระดุมอยู่ครบค่ะแล้วก็ผ้าดีมากอะยูนิคง Uniqlo มาหมดค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะตัวนี้เป็นงานรวมนะคะลวดลายสไตล์วินเทจคล้ายๆแบบนี้ก็มาจ้ะคุณลูกค้าค่ะอย่ารอช้า แม่แม่ค่ะขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้ว F ได้ F กันเลยนะสนใจก็ต้องรีบ ซี เอฟ แล้วนะคะกับรายการนี้ของเราเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตคุณผู้ชายได้งานรวมได้งาน ไอ ที นะได้งานญี่ปุ่นได้งานเมจานะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะแม่แม่ค่ะโอ้โหจำนวนชิ้นประมาณการ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นค่ะตกต้นทุนต่อชิ้นคุณลูกค้าค่ะประมาณการ ห้าสิบแปด บาทแม่ ยู เอส ค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นของ ยู เอส เลย ต้นทุน ห้าสิบแปด บาท ไม่ได้ขายเป็นชิ้น ไม่ได้ขายเป็นตัวนะ คุณลูกค้าคะ เราขายยกขายเหมานะคะ ป้าดเลิศ เลิศแห้งค่ะ สวยเลย เลิศเลยอ่ะ สวยๆกันเลย เด็ดๆกันเลย ไปต่อไม่รอเลยแล้วกันค่ะ ตัวนี้เป็น อาร์ จี อาร์ อะไรไม่รู้อะคุณลูกค้า แบรนด์ อา ปะจือปะจือไม่ใช่ อา ปะ เอาแผ่วไอเป็น อา ปะจือปะจือลูกค้าค่ะ เอฟได้เลยนะ เดี๋ยวให้นางมาเต้นโชว์เลยนะ คุณลูกค้าค่ะ นางเอาไหม นางเอาเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์ <laughs> ร้องเพลงก็ห้ามเกินเจ็ดคำนะ ไปต่อกันรัวๆนะแม่นะ ไปต่อกันรัวๆนะคะ แบรนด์เราเจอเยอะอยู่นะ แต่ว่าเนื้อผ้าตอนนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน เนื้อผ้าค่อนข้างยับนะแม่ ยับอยู่นะ จะมองไม่ค่อยสวย ไม่เห็นรูปแบบที่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่เท่า แต่ถ้าเรานะหยิบขึ้นมาเอาไปรีดนิดนึงนะ บอกเลยนะ ขายตัวละสองร้อย สองร้อย สองร้อยได้เลย หรือจะเอาเร็วๆก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวละร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบก็ได้นะ อุ้ยแบรนด์รัวมาก แบรนด์เยอะจริง บอกเลยคุ้มค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ดูค่ะ เรียบๆแบบนี้ก็สวยนะแม่ เรียบๆแบบนี้ก็สวยนะคะ หรือว่าจะเป็นสีเข้มๆ สีแดง หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เข้มๆแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้นะ กลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยใส่แล้วโทนแบบสุภาพมาก เรียบเลย แต่ถ้าเป็นกลุ่มออฟฟิศกลุ่มทำงานหน่อยนิดนึงเราจะมีแยกนะแม่นะ ตัวนี้จะเป็นเชิ้ตคะราย ไม่เน้นก๊อตนะแม่นะ ตัวนี้จะเน้นก๊อตนะคะ บริษัทบัคของเราแยกประเภทให้คุณลูกค้าค่อนข้างละเอียดมากนะแม่ ชอบก๊อตก็ก๊อตนะ ไม่ชอบก๊อตก็มีเรียบนะ ไม่ชอบเรียบๆก็มีเป็นยีนนะ หลากหลายหมวดนะแม่นะ ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้ บางรายการอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ สามารถทักหาแอดมินนะคะ หรือว่าพนักงานขายโดยตรงก็ได้นะ ดูตัวอย่างคร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้าสี่ท่านนะตอนนี้สนใจไหมคะแม่แม่คะ ป้าตุยงามๆ โอ้โห
คู่กันแบรนด์เดียวกันแต่แขนสั้นแขนยาว
ลายตรง อ๋อ ตัวนี้เป็นแบรนด์ตัวไหนคะ ไปแล้ว ไปแล้วนะ อ่ะ ตัวนี้เป็นแบบสวยเลยค่ะ เป็นแบรนด์ของตัวนี้ค่ะ แต่ว่าจะน่าเห็นมินบอกว่าน่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาวนะคะ อุ้ยงามเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นวินเทจ
อ๋อ เป็นรุ่นวินเทจใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าไปดูอีกรอบไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นวินเทจนะคะ เป็นแบบว่า อ่า ที่ลูกค้าตามหาอยู่หรือเปล่านะคะ สำหรับเรื่องแบบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าเจ็ดที่นั่งด้วย ฝนตกไหมคะคุณพี่ อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างจ๊ะ สมุทรสาครแถววัดโพแจ้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้นะ ถือว่าฝนไม่ตก ตกไหมจ๊ะ ยังไม่ตก ฝนยังไม่ตก แต่ว่ามืดมาหมดแล้วแม่ บอกได้เลยค่ะ บริษัทบัคของเรานะ ผ้ามือสองของเรานะหนังสือพิมพ์มือหนึ่งนะ ไม่ผ่านการใช้งานของเรานะ อยู่ที่ไหนก็ขายได้แม่ บอกเลยไลฟ์สดขายได้นะคะติ๊กตรง TikTok ได้หมดเลยค่ะ อยู่บ้านก็ขายได้ไลฟ์เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะหลากหลายช่องทางนะแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้นะคะ เราแถมคนคัดผ้าให้ด้วยนะซื้อกระสอบนี้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะแถมนางกับแถมพี่ตีไปด้วย
ลูกค้าไม่เอา
แบ่ง แบ่ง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 กันออกไปบ้างก็ได้นะ คุณลูกค้าค่ะ <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอกหยอกค่ะ คุณลูกค้าค่ะหยอกหยอกโอ้โหก๊อตมีคนบอกว่าไม่ไปด้วยนะ ไม่ไปจ้านะ ไปต่อค่ะ รัวได้รัวนะจ๊ะแม่แม่รัวได้รัวจำนวนชิ้นเขาเยอะนิดนึงนะคะ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยชิ้นนะคะ ตัวนี้อุ้ยโอนาวีจ้ะตัวนี้โอนาวีคอใหม่สะอาดมาก คุณลูกค้าขาคอใหม่สะอาดมาเลยสำหรับแม่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ สามารถติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางค่ะไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้ เว็บไซต์ก็ได้ โทรศัพท์ถามก็ดีนะคะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Instagram ก็ดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะประมาณ หกเจ็ด ช่องทางนะแม่ แต่อยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวนะจ๊ะ แอลแนะนำค่ะ คุณลูกค้าค่ะโทรนะคะ อุ๊ย เท่าที่ไลฟ์ไปนี่ Uniqlo ลี ฮีโรเตอร์ ฮอลเลเตอร์
ลิเตอร์
ล่าสุด
ลีคูเปอร์
ล่าสุดจะไปอีหยังเกาะ
มิเชลฟอร์
อ่า ล่าสุดจะไปอีหยังเกาะ
เฮลิคอป
ฮอลิคอปเตอร์ ล่าสุดจะไปฮอลิคอปเตอร์แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ
อเมริกัน
อ่า ตัวนี้เป็นของอเมริกันนะคะ American Eagle ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังของเราสู้ไหม ผ่านได้ก็ผ่านนะพี่นะ ผ่านบ้างก็ได้นะกะจะหยิบทุกตัวเลย American Eagle ค่ะ คุณลูกค้าค่ะป๊าดแบรนด์รั่วอีหลี โอนาวีค่ะทำไมชอบ ชอบ ถ้าเป็นแอลนะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่เลย ไม่เคยขายเลย ถ้าเป็นงานผู้ชาย เอาสกอตรหัสนี้แหละ และก็ได้งานรวมด้วย คุณลูกค้าบอกว่าทำไมถึงได้งานรวม Uniqlo อ่า พวก Uniqlo อย่างเงี้ยจะอยู่เป็นโซนงานญี่ปุ่น แต่ว่าฐานผลิตทั่วโลกนะแม่นะ พวกลีอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ American Eagle ตัวนี้ก็จะเป็นงานเมกาตัวนี้จะเป็นโซนงานเมกาตัวนี้จะรวมกันมาหมดเลย รอบหน้า Uniqlo ออกดี เอาเป็นงานญี่ปุ่นนะแม่นะ ญี่ปุ่นล้วน American Eagle Eagle Levi's ออกดีๆนะแม่นะ หมายถึงแบรนด์นะ ไม่ได้แบรนด์ล้วนนะ ออกดีเอาเป็นงานเมกา อย่างนี้แยกกลุ่มได้ด้วย หรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ออกเยอะๆ รอบหน้าเป็นเมกาล้วน แต่ว่าแอลว่าตัวนี้นะ คุณลูกค้าซื้อ สิบ กระสอบได้ส่วนลดทุกลูก คุณลูกค้าซื้อ สอง กระสอบได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะ แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาเดือนแห่งความรักเราเลยอีก สาม วันโค้งสุดท้ายแล้ว แม่ๆท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะ คุณลูกค้าค่ะโค้งสุดท้ายอีก สาม วันแล้วนะ จะหมดโปรแล้วนะ สิบ รายการสามารถเลือกซื้อได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะบางรายการยังพอมีสำหรับโปรราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะคะ เก็บไว้ก่อนในใจไว้แต่ว่าอย่าโดนเด้อคุณลูกค้าค่ะภายในเดือนนี้นะคะ ป้างามเนาะดูค่ะสี ถ้าแบบว่า เวลาแขวนนะ อันนี้เราแบบแขวนแบบนี้ตอนที่ยับอยู่นะคุณลูกค้า แต่ถ้าเรียบๆขึ้นมาจะสวย อันไหนที่คอเปื้อนดำนิดนึงเอาไปซัก อันไหนที่ยับยับเอาไปรีด เอาไปทำความสะอาดนิดนึงค่ะแม่ เพราะว่าตัวนี้ค่าไซส์ค่าทรงค่าสไตล์ค่ารูปแบบและก็ค่าสกอตค่ะคุณลูกค้าค่ะมีมาหมดนะคะ อ่ามีมาหมดนะแม่นะ อ่า เอฟ ได้ เอฟ กันเลยนะคะอุ้ยตัวนี้เป็นของแก๊ปนะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของแก๊ปนะคะ แขนยาวนะคะ แก๊ปสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นบานาน่าจ้ะอุ้ยบานาน่าตัวนี้สวยมาก เนื้อผ้าดีมากคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของบานาน่านะคะอ่ะสวยๆกันเลยจ้า อ่ะตัวนี้เป็นของ Quicksilver ค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Quicksilver ไซส์ประมาณไซส์ L นะไซส์ L ไซส์ M ใส่ได้นะคะ อ่ารัวเด้อรัวได้รัวเลยเด้อคุณลูกค้าค่ะ สนใจก็ต้องรีบ ซี เอฟ กันแล้วนะคะ อย่ารอช้ากันเลยค่ะแม่แม่ค่ะ อย่ารอช้ากันเลยด้านหลัง เดี๋ยวเซตสุดท้ายเดี๋ยวขอแบบแจ่มๆเด็ดๆ แจ่มๆเด็ดๆสักห้าตัวสุดท้ายนะห้าตัวสุดท้าย เดี๋ยวก้อนนี้ขอโชว์คอ เดี๋ยวจะบอกว่าโชว์แต่ตัวที่สวย เราผ่านไม่กี่ตัวเองคุณพี่ คุณพี่ที่ผ่านอันนั้นคืออะไรคะ สีมันซ้ำๆกัน แล้วก็อันที่ผ่านๆอาจจะคอเปื้อน อันนี้ตรงๆเลยนะแม่นะ ตรงๆไม่ต้องสามตัวตรงนะแม่นะ เราบอกตรงๆเลยนะ อ่า แล้วก็บางทีที่ผ่านคือบางครั้งเราติดกระดุมไม่ทันนะคะ เราติดกระดุมไม่ทัน ตัวนี้ขออนุญาต คุณลูกค้าค่ะ โชว์คอนะแม่นะ แบนแล้วก็ผ่านได้เลยนะ โชว์คอค่ะ มัดนี้ขออนุญาตโชว์คอ เห็นไหมคะตากล้อง โชว์คอนะแม่แม่นะ อ่า ตัวนี้โชว์คอนะ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ ดูค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ค่อนข้างผ่านเลยนะแม่ อ่า แบรนด์ไม่เอาค่ะน้ำ โชว์คอค่ะ ลูกค้าค่ะ อันนี้แบรนด์เราผ่านนะแม่ ลูกค้าน่าจะเห็นเนาะ แต่ว่าผ่านเร็วมาก เพราะว่าโชว์คอค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ดูค่ะ อ่า ตัวนี้โชว์ โอ้ แบรนด์ยังผ่านเลยคุณลูกค้า ไม่บอกนะ แม่แม่ไม่บอกนะ แม่แม่ไม่บอกนะ ดูค่ะคอ ขออนุญาตมัดนี้เป็นโชว์คอ โอ้โห ดูค่ะ ไม่บอกค่ะแบรนด์ คุณลูกค้าค่ะ ไม่บอก ไม่บอกค่ะ ดูนี่ ขออนุญาตค่ะ ไปมัดนี้ให้คุณลูกค้าไปลุ้นอีกรอบ มาค่ะ ตากล้องค่ะ โอ้โห สวยมาเลยค่ะ โทนสีมาได้เลยนะคะ มีตั้งแต่แบบโทนหวานๆนะคะ สกอตตาเข้มๆ ใหญ่ๆ นะคะ มาหมดค่ะ แขนสั้นแขนยาวนะคะ อ่า รัวๆกันเลย Express จ้า ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Express ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อุ้ย ตัวนี้เข้มมากในกล้องเข้มไหมคะ เข้มมาก คุณลูกค้า สวยอ่ะ ชอบเลย อ่า ตัวนี้เป็นของอะไรนะคะ ทอมมี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของทอมมี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ โอนาวีจ้ะตัวนี้เป็นของโอนาวีตาใหญ่ๆนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะตาใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะคะตัวนี้เป็นของโอนาวีนะคะโอ้ สวยอะสวยเนอะ เรียบเรียบอะเรียบแบบผู้ดีผู้ดีอะใส่แล้วน่าจะสวยน่าจะหล่ออะคุณลูกค้า เลิศเลยอะตัวเนี้ยขอเข้มๆแบบสีแบบจัดๆนี่เดี๋ยวนะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตเอาเซตนี้ออกนะเดี๋ยวเอาเรียงสีให้คุณลูกค้าดูนิดนึง อันนี้ขอแบบสีแบบจัดๆนะคุณลูกค้าค่ะแดงๆเข้มๆเซตสุดท้ายค่ะตาเล็กตาใหญ่มาหมดค่ะแม่โอ้โห สวยมาก สวยเลยดูค่ะ แบรนด์เดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูอีกรอบโอ้โหสวยอะ ยิ่งเหลือยิ่งสวยอะค่ะคุณลูกค้าค่ะยิ่งเหลือยิ่งได้ สวยอะตาเล็กตาใหญ่ตาน้อยตาส้มตาหวานตาเปรี้ยวมาหมดค่ะคุณลูกค้าค่ะโอ้โหมาค่ะ นี่เดี๋ยวเซตสุดท้ายนะเดี๋ยวให้น้ำบานาน่าค่ะ โอ้โหถ้าบานาน่าคือถ้าเป็นแบรนด์ของบานาน่ากระสอบนี้คือใหม่แล้วผ้าดีแล้วเงามากอะแม่ แต่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นนะเยอะเหมือนกันนะเท่าที่เราเจอเดี๋ยวตากล้องดูให้พี่นิดหนึ่งถ้าขึ้นไม้แขวนแล้วจะเข้ารูปเข้าทรงค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าจะใหม่จะเงานะแล้วก็กระสอบนี้แบรนด์ที่เราเจอแบบหลากหลายมาก Quiksilver บ้างอ่า Express บ้างโอนาวีบ้างบานาน่าบ้าง Uniqlo บ้างนะคะลีบ้างค่ะคุณลูกค้าค่ะเยอะอยู่นะแม่อันนี้นะอันนี้เราก็รีวิวแบบประมาณการเนาะ ถ้าขึ้นไม้แขวนแล้วรีดขึ้นมาผ้าจะใหม่จะเงาจะจับทรงได้ยิ่งขึ้นนะต้นทุนห้าสิบแปดบาทนะบางตัวขายตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบตัวละสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยได้เลยแต่ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยสนใจกระสอบนี้ต้องรีบ ซี เอฟ แล้วค่ะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นห้าสิบแปดบาทมีไหมคะแม่แม่คะสนใจก็สามารถ ซี เอฟ ย้อนหลังได้หรือในไลฟ์นี้ก็ได้สำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้แอลขอบคุณค่ะ